สนั่นอาเซียนท่าเรือสนใจแข้งตัวโหดทีมชาติอินโดนีเซียด้านช้างศึกรับกระจาย5ล้านหากผ่านมาเลเข้าชิงขณะที่สุภโชคถึงญี่ปุ่นพร้อมลุยซัปโปโรสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยเรื่องของไทยลีกแล้วก็ทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับแต่ช่วงแรกก็ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับไปพูดถึงเรื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบว่าในชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศเนี่ยทัพช้างศึกของเราจะเจอกับทีมชาติมาเลเซียนะครับเกมแรกจะไปเยือนก่อนในวันที่7มกราคมจากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านในวันที่10มกราคม ซึ่ง แน่นอนครับความคาดหวังของแฟนฟุตบอลชาวไทยอย่างเราก็อยากเห็นทีมชาติไทยผ่านทีมชาติมาเลเซียและเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปลุ้นป้องกันแชมป์ให้ได้สำเร็จนะครับเพราะต้องยอมแล้วว่ามาเลเซียเนี่ยคือของแสลงของทีมชาติไทยอย่างแท้จริงเจอกันทีไรเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยชนะเขาและมักจะโดนมาเลเซียอยู่ตลอดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาชนะมาเลเซียได้ในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหนนี้มันจะเป็นการปลดล็อกหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นใจและมันจะเป็นการก้าวผ่านมาเลเซียได้สักทีนะครับและล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่ามีรายงานนะครับเป็นทางฝั่งของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยที่ต้องบอกว่าทุ่มทุนทุ่มแรงใจอย่างเต็มที่ในการมาทำทีมชาติไทยครั้งนี้นะครับมาดามแป้งได้กระตุ้นนักเตะไปแล้วนะครับว่าต้องมีสมาธิเยอะๆในการไปเยือนมาเลเซียที่บูกิจจาริวเพราะสนามแห่งนี้เต็มไปด้วยศรัทธาแฟนบอลและมีความกดดันมหาศาล ซึ่งแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเจอมาเลเซียในบ้านของมาเลเซียแล้วผ่านไปได้ มาดามแป้งก็อยากให้วันที่10มกราคมเนี่ยที่ทีมชาติไทยจะกลับมาเล่นในบ้านเนี่ยอยากให้แฟนบอลเข้ามากันเยอะๆเต็มความจุของสนามได้ยิ่งดีเพื่อเป็นกำลังใจสำคัญให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้นอกจากนี้ครับมาดามแป้งยังสร้างขวัญและส่งกำลังใจให้แข้งช้างศึกอย่างต่อเนื่องนะครับเจ้าตัวเนี่ยได้ประกาศอัดฉีดเพิ่มเติมอีก5ล้านบาทหากทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จหลังจากก่อนหน้านี้มาดามแป้งได้มอบเงินอัดฉีดให้นักเตะไปแล้ว5ล้านบาทนะครับหลังจากจบรอบแบ่งกลุ่มถ้าเกิดผ่านมาเลยได้ก็รับเพิ่มอีก5ล้านรวมๆแล้วเนี่ยนักเตะนะครับก่อนเข้าสู่รอบชิงถ้าเกิดไปรอบชิงได้รับ10ล้านบาทไปแบ่งกันโอ้โหมาดามแป้งอย่างที่บอกนะครับว่าเขาทุ่มเทกับวงการฟุตบอลไทยอย่างเต็มที่แล้วผมบอกเลยนะครับไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนยิ่งถ้าได้แชมป์อาเซียนเนี่ยผมเชื่อว่าเงินอัดฉีดมันจะทะลุเยอะกว่านี้แน่ก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับนักฟุตบอลไทยในการไปลงสนามนะครับก็ติดตามกันสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทย นัดแรกเจอมาเลเซียรอบรอง 7 มกราคม 1 ทุ่มครึ่งที่บูกิจจาริว จากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านในวันที่ 10 มกราคม 1 ทุ่มครึ่งที่ธรรมศาสตร์รังสิตอย่าลืมติดตามและกำลังใจถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ทั้ง 2 นัดเลย นอกจากนี้ครับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเนี่ยฮอตเหลือเกินนะในการไป แต่ละประเทศต่างๆนะครับในนามผู้จัดการทีมชาติไทยเนี่ย สื่อมาเลเซียเนี่ยก็ให้ความสนใจมาดามแป้งขอเข้ามาสัมภาษณ์ถึงแนวทางการทำทีมต่างๆเช่นเดียวกับสื่ออินโดนีเซียนะครับอินโดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีผลงานดีนะในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้นะครับก็สามารถที่จะลุ้นเข้ารอบตอนนี้เข้าสู่รอบรองและนัดแรกเสมอเวียดนาม 0-0 นัดต่อไปจะไปเยือนเวียดนามที่มินิสเตเดียมซึ่งถ้าเกิด อินโดผ่านเวียดนามได้โอ้โหก็จะสร้างความคึกคักให้กับแฟนบอลอินโดนีเซียได้มากขึ้นและล่าสุดสื่ออินโดนีเซียนะครับเขาไปสัมภาษณ์มาดามแป้งนะเกี่ยวกับว่าการท่าเรือเนี่ย สนใจนักเตะคนไหนของอินโดนีเซียบ้างไหมที่อยากจะดึงไปเสริมทัพเพราะก่อนหน้านี้ทางฝั่งของทีมชาติ อินโดนีเซียเนี่ยเคยมีนักเตะทีมชาติเนี่ยไปค้าแข้งอยู่ในไทยลีกกับการท่าเรือนะครับ ก็คือเตเลนปูฮิรินะถ้าใครจำได้เป็นริมเส้นความเร็วสูงแต่ก็ไม่สามารถแจ้งเกิดได้นะครับก่อนล่าสุดเนี่ยนักเตะอินโดชุดนี้หลายๆคนมีศักยภาพฝีเท้าดีค้าแข้งในยุโรปค้าแข้งในทีมดังๆซึ่งมาดามแป้งก็ถูกสื่ออินโดว่า ในสายตาของมาดามแป้งเนี่ยนักเตะอินโดนีเซียคนไหนที่ อยากจะดึงไปท่าเรือบ้างไหม มาดามแป้งบอกว่าใช่นั่นคือความหวังของเขาเขาเนี่ยติดตามนักฟุตบอลเป็นจำนวนมากบนอินสตาแกรมเขารู้ว่าเอกี้มาลานาฟรีกรีเล่นในยุโรปเขาต้องเงียบเกี่ยวกับเรื่องนี้จะไม่บอกเรื่องนี้กับใครทั้งนั้นว่า เอกี้มาลานาฟิกรีอยู่ในแผนการเสริมทัพของการท่าเรือแล้วอ้าวโหเรื่องนี้เนี่ยอินโดนีเซียเอาไปตีข่าวกันเยอะมากๆนะครับว่าท่าเรือสนใจเอกี้มาลานาฟิกรีแต่ผมบอกเลยว่าก็ค่อนข้างยากเพราะนี่คือนักเตะ เรียกได้ว่าลูกรักของทีมชาติอินโดนีเซียอีกหนึ่งคนนะครับมีความสามารถดีแล้วก็ค้าแข้งในยุโรปด้วยนะครับแล้วก็ติดทีมชาติอินโดนีเซียมาตั้งแต่ชุดเยาวชนด้วยก็มีคนหนึ่งที่มีความสามารถเท่าที่ผมดูฟอร์มการเล่นนะครับ ไม่แน่เหมือนกันนะในอนาคตอาจจะได้มาเล่นท่าเรือซึ่งมาดามแป้งออกพูดแบบนี้แต่มาดามแป้งก็พูดแบบติดตลกแต่ยี่ห้อมาดามแป้งถ้าเขาสนใจจริงเนี่ยเขาพร้อมดึงตัวมาร่วมทัพแน่นอนนะครับไม่รู้ว่าแฟนบอลอินโดนีเซียคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะอ่ะก็รอดูเรียกได้ว่ากระแสข่าวของฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยกำลังสนุกและดูเด็ดเผ็ดมันอย่างมากนะครับอย่างที่ผมได้นำเสนอในหลายๆทีมชาติโดยเฉพาะเวียดนามกับอินโดเนี่ยโอ้โหใส่กันยับแฟนบอลในโซเชียลเนี่ยเดือดกันมากเช่นเดียวกับในสนามชินตายัง ก็จะไปจับมือปาร์คฮังซอแต่อาจารย์ปาร์คไม่จับมือด้วยและอาจารย์ปาร์คก็สัมภาษณ์แบบโอ้โหโคตรคมอะสัมภาษณ์แบบอินโดแข็งแกร่งใช่ไหมแต่เวียดนามแข็งแกร่งกว่าออกไปเสมออินโดเหมือนเวียดนามชนะก็สร้างความหมั่นไส้ให้กับแฟนบอลอินโดผมเชื่อว่าในนัดที่2อินโดเจอเวียดนามที่เวียดนามดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนเดิมแน่นอนแต่อย่าลืมก็ให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงสนามเจอกับมาเลเซียถ้าผ่านไปได้มีเงินอัดฉีดรออยู่แล้วก็จะเป็นการก้าวผ่านอุปสรรคที่เราไม่ค่อยก้าวผ่านคือการชนะมาเลเซียถ้าเกิดชนะได้เราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็คลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่อัปเดตเรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยนะครับดาวเตะทีมชาติไทยที่ในฤดูกาลหน้าเจ้าตัวจะยังคงได้เล่นฟุตบอลเจลีกและได้อยู่ยาวๆเพราะว่าคอนซาโดเล่ซัปโปโรเนี่ยตัดสินใจซื้อขาดสุภโชค จากบุรีรัมย์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับล่าสุดน้องเช็คเนี่ยได้เดินทางกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นที่ซัปโปโรเรียบร้อยนะ ก่อนกลับก็มีแฟนบอลชาวไทยไปส่งไปให้กำลังใจน้องเช็คเป็นจำนวนมากซึ่งน้องเช็คก็บอกเลยนะครับการกลับไปซัปโปโรในครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนครั้งก่อนแน่นอนเพราะเขาเป็นนักเตะซัปโปโรแบบเต็มตัวแล้วแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะเป็นกำลังหลักและช่วยทีมซัปโปโรประสบความสำเร็จตอนนี้ความฟิตและความพร้อมมีมากและกระหายที่อยากจะลงเล่นฟุตบอลเจลีกแล้วนะครับและล่าสุดน้องเช็คก็เดินทางถึงที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยถึงที่ซัปโปโรเดี๋ยวเขาจะมีการไปเปิดตัวกับสโมสรนะครับ ซึ่งจะมีการเปิดตัวสโมสรนี่ล่าสุดน้องเช็คได้ไปเจอหิมะโอ้โหมีความสุขเลยนะน้องเช็คตื่นเต้นมากเลยได้เจอหิมะแล้วก็จะได้เล่นกับซัปโปโรแบบ เต็มที่แล้วก็จะมีการเปิดตัวกับสโมสรในวันอาทิตย์ที่8มกราคมนะครับจากนั้นน้องเช็คสุภโชคสารชาติเนี่ยจะเข้าแคมป์เก็บตัวกับทีมซัปโปโรตั้งแต่แคมป์แรกเลยนะแคมป์แรกของเขาเนี่ยจะไปเก็บตัวที่เมืองคุนิงามิ ในที่โอกินาวานะครับทางตอนใต้เลยหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าสู่โปรแกรมฟุตบอลเจลีกเนี่ยซัปโปโรก็จะมาเก็บตัวที่เมืองคิคุจิจังหวัดคุมาโมโตะซึ่งผมเคยไปอยู่มาที่เมืองนี้นะครับเพราะว่าที่ซัปโปโรตอนนี้มันซ้อมไม่ได้เพราะหิมะมันตกหนักก็จะกลับไปซัปโปโรอีกทีก็ประมาณเดือนมีนาคมหรือเมษายนที่หิมะเริ่มเบาบางลงนะครับก็ให้กำลังใจน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันได้นี่ก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งความหวังใหม่ของวงการฟุตบอลไทยนะครับผมว่าเป็นปีที่สุภโชคเจอความท้าทายและก็สนุกสุดมันกับการเล่นเจลีกแน่นอนติดตามการถ่ายทอดสดเหมือนเดิมทางสยามสปอร์ตนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายคลิปนี้กันที่เรื่องราวของทีมชาติญี่ปุ่นกันหน่อยนักเตะหนึ่งคนกำลังตกเป็นที่ให้ความสนใจจากทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างมากก็คือไดเซนมาเอดะนะครับนี่ก็เป็นกองหน้า ขวัญใจแฟนบอลชาวไทยรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ อดีตเพื่อนร่วมทีมพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันสมัยอยู่กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสตอนนี้ไดเซนไมดะโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดกับกลาสโกเซลติกในลีกสกอตแลนด์นะครับยิงประตูเป็นว่าเล่นตอนที่ล่าสุดเนี่ยเป็นเดอะสกอตติสนะครับออกมารายงานว่าไดเซนเมดะฟอร์มการเล่นแบบนี้ตั้งแต่บอลโลกจนถึงสกอตติชพรีเมียร์ลีกเนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาเซาท์แฮมป์ตันนะครับทีมชื่อดังในพรีเมียร์ลีกสนใจที่จะดึงตัวไปร่วมทัพนะครับพร้อมกับจะยื่นข้อเสนอให้กับเซลติกและมีโอกาสที่ไมดะจะไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันด้วยถือว่าเป็นนักเตะที่ความหวังใหม่ของฟุตบอลญี่ปุ่นนะเร็วแรงแล้วก็ขยันทุ่มเทรอดูครับโหถ้าไดเซนไมดะได้ไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมจะติดตามเลยโคตรชอบนักเตะคนนี้นักเตะฤดูกาลหนึ่งสปรินต์เป็นพันครั้งคุณผู้ชมหาได้ที่ไหนอะความฟิตมีเหลือๆครับอ่ะรอติดตามแล้วกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะมาอัปเดตกันใน channel ต้องซุยก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ